สวัสดีจ้าทุกคนว้ามื้อนี้สิหามาตกเบ็ดย้อนลงเมื่อกี้นี้ได้ตัวหนึ่งปลาอะไรวะแมนปลาสบายติ
อู้แม่ใครเต็มเลย
เออ
ใครเต็มเลยทีเดียว
เอาเอากล้วยตกซื้อๆเนี่ยพี่น้องเลย <laughs> กินกล้วยหอม
กินได้ไงวะ
ฮะ
ทีเดียวเงียบเลย
บุ๊บ
ดูดู
เบิดละมั้ง
ทีละมึงเอาขึ้นมาดูกัน
อ๋อ
ยังยังยังทำไมบเวียงเอาเลยอ่ะ คนบ่ได้อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ยันไปถึงมาถึงสองมาถึงสองนาทีแล้วพึกเลยละ
มันตื่นเลยวะโอ้
บ่หลุด
ใส่ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่
ทำไมบ่ตีเอาเลยอ่ะ
เอารีวายกหั่งให้แม่ดูดิ
โอ้ไอ้หนึ่งชนะอีกไงหนึ่งกัน
พอแล้วไม่ต้องเสียหลาย พอแล้วยกมา วันนี้ <laughs> เดี๋ยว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 
เอาดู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 
นะ
เออ
ทำไมแสงมันมาตึงเลยอ่ะ ได้วะอันนี้ได้วัดวัดหน้ามาว่ะ
ลี
ตึง
ลุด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 
นี่ ตึงตึงตึงสบายสบายบ่สบายบ่
อะยังเอาเอาอะไรเนาะ
สบายอยู่บ่
อึด
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าไปอย่าไป
สบายบ่
อุ้ยอุ้ยจำ
นี่ เฮ้ยจาระเม็ดติ
โอ้
แต่ละเม็ดมั้ง
นี่มาแล้วจ้า
นี่นี่นี่
ปลาอะไรอะเฮ้ยสิคุณคุณปลาจระเม็ดปลาจระเม็ดแน่แน่แม่
หนึ่ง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 
เฮ้ย เออปลาจระเม็ดปลาจระเม็ดโอ้ยเฮ้ย
เล
เออใช่ปลาจิระเม็ดจริงปลาจระน้ำเม็ดกันนะแม่
ศ
แม่แม่ว่าถ่ายชื่ออะ
หืม
ถ่ายชื่อ
สวย
เลิศเอ้ย
ไซส์นี้
เดี๋ยว
ประมาณกิโล
โอ้กี่ดิ
ใส่นี้
ประมาณสองโลครึ่ง
ไหนบ่ถึงโลเดียว
อ่าเหรอ
โลบ่
ประมาณกิโล
นี่เอ้ย
เปียกเลย
เมาออก
เดี๋ยวปลดให้
นี่ จะจาระเม็ดกับสวายน้อย
แม่ อันนี้ไซส์เหมือนเฮา อันนี้เหมือนของเฮาเลยนะแม่อันน่ะ
อือหือดู
ใส่นี่ใส่ลูก
เอาใส่แม่มันสิ
ว่าจะลองอยู่
เออ เอ้ยนึ่งมือหั่นเท่าไหร่วะสามโลห้าขีดอะโอ้พี่น้องเอ้ย ตกบนเดียวหนึ่งนะ
อื้อหือดูฟันมันฟังเที่ยงคือก็ก็
อุ้ยไอจาระเม็ดนี่แค่วคมหนึ่งเด้อ
ฟันเหมือนคน
เลิศ
ระวังสวัสดน้ำใส่ดิ
เอาอีกไหมเนี่ย
ลองดูกันเพื่อได้ตัวใหญ่
ถ้าเกิดได้ตัวใหญ่ของเอาอีกนะเอาไป
เดี๋ยว
จะให้ดูสิ
รีวายเฝ้าไปนี่ดิ
เออ
ข้ามไหนมันอื้อหือกิ่งลง
กิ้งลงไง
โอ้ยเดี๋ยว ขาว่าพี่น้องหานกระเต็มสระหัว
ฮะ
มันกวนปลาละฮะ
กินนะนะจะดึงมันไหวโบแค่นั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิงเบิงใส่เงียป่าเลย
กล้วย
ไม่มีอะไรมากมายจ้ะ
แค่กล้วย
อุ้ย
เอาลน
กล้วยหอมจอมซนแค่นั้นแหละ แม่เลยลองดิ
ไหวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้
ไหว
อย่าให้มันเห็นเหยื่อ
ฮะ
อย่าให้มันเห็นตะขอปู
ปล่อยอย่าง
งั้นเดี๋ยวโยนให้
ตะวัดน้ำไหม
ต้องทำไงวะ
เดี๋ยวถือกล้องให้
พ่ออยู่นี่เงียบกิ๊บ
มันตื้นเลยไม่แน่ใจอะเพื่อฟลุก
เหมือนจะไอ้เหมือนกำลังมากินนะแม่กำลังมา
เป็นสั้นทื่อหรือเปล่า
แม่อย่าเวียงใส่หัวดิ
ได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ถ้าเกิดเปี้ยแม่อย่าล่อนเอาขึ้นใส่หัวดิ
ท่าสวยท่าสวย
หน้าหวายย่างหนึ่งก็โดนหัวแม่
จับอย่างงี้บ่วะ เอาแหวนท้องเอิมคือบ่ตอด
ตวัดน้ำตวัดเสร็จแม่ก็ตวัด
ไปเอาลง
เบิ่งลาพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอกมื้อนี้ดูทรงคือสิบ่ได้กินดอก
เล่นดิ ได้กินเถอะ
มาแล้วมาแล้วบอลมาแล้วว่าบอลมาวะ
ว่าขึ้นจากน้ำแล้วนะมันถึงเวลาของมันแล้วเนี่ยนะ
ถ้า
อุ้ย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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเนาะถ้าว่าไอ้น้ำบ่ล้นยันเนาะแม่นบ่ไปจังติเนี่ย
มันบ่ออกหรอกป่าใหญ่ป่าพวกนี้มันบ่ออก
เหรอแต่ปลาน้อยออกแม่นบ่
อืม
น้ำมันดูดแรงไง
เงียบดิเออ
โอ้
เงียบ
เงียบกริบ บะปลาบ้านเฮากินบ่ยากเด้อพี่น้อง
พ่อแม่คือว่าไปตีตรงกว่า ตีไอ้วุ่นมาตีหางพี่
บึบบึบมันไปไกลแล้ววะมันตื่นนะ
ตกใจเลยมูโดนนะ
ตอนเราเอาลงน้ำมันตกใจได้คิดเรื่องหมา
ไปแล้ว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 
เอาเร็วตาวัดตาวัดตาวัด
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยจ้าจ้า
อะไรเอ่ย
โอ้
ตอนนี้
จาระเม็ดอีกแล้ว
เออจันนะเม็ด
ไปสวยกว่านี้
ใช่ใช่เป็นเลย
เอ้ยอย่าไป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 
ใช่ก็ แม่ใส่ก่อนกลางกลางๆหน่อยกลางใส่กลาง
บ่หันได้ตอดเลยมึบรถ นี่
ตัวน้อยตัวน้อย
บ่น้อยหรอกลูกเลิศ
คันเบ็ดบ้านๆ ยกสบาย กิโลนึง
เออ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี้ว่ะ เอารีไว้เอา เอาใส่คุใส่คุ
กระดังนั่น
เอาอีกปุ่นนะ
ก่อน
ฮะ
พอละตอนก่อนที่กระลองจะเธอกินนะ
เดี๋ยวเราพาจับรีไว้ เดี๋ยวแม่เข้าไป
จัดว่าสนุกอยู่
เออหางนี้ขึ้นง่ายกว่าคือบ่หัก
แต่ว่าทางแห้งบ่ระวัง
ขึ้นหางนี้ เลิศมาก
กินอ่ะตัวนี้กินบ่ลึก
อ่าประมาณกิโล ปลาปีศาจ
เฮ้ย เต็มหน้า <laughs> เต็มหน้า
ปลาแค่ปีไม่ถึงปี อ่า ประมาณสี่ห้าเดือน
เออ
เออ
โอ้เคี้ยวเคี้ยวมับติหลุดมือ
ไซส์สวยๆ
อุ้ย
อู้หู
โอ้โอ้
สวัสดีค่ะ
ต่อ
ให้ยังกิน
หนึ่งนะหนึ่งกินใจกันเลยปะ
จ้ามื้อนี้ผู้สาวไทหล่มกะลากันไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำเด้อจ้า สวัสดีจ้า